ท่านเทพรักษ์เจ้าที่ช่วยข้าด้วย ข้าเป็นชาวนา หาเช้ากินค่ำ หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียข้า บัดนี้จอบอันเดียวของข้า ตกน้ำไปเสียแล้ว จะกลับบ้านยังไง ถ้าท่านเทพารักษ์เจ้าที่มีจริง ได้โปรดช่วยข้าด้วย
ได้สิ ข้าจะช่วยเจ้าเอง
จริงเหรอพระเจ้าค่ะ
จริงสิ ก่อนอื่น เจ้าทำจอบหล่นตรงไหนล่ะ
ตรงนั้นพระเจ้าค่ะ
สมัยเนี้ยยุค 5G แล้วจ้า มัวแต่ไปใช้จอบ จะไปทานกินอะไรจ้ะพ่อหนุ่ม เจ้าไม่ต้องตกใจ แทรกเตอร์คันนี้คูโบต้าแท็กให้เจ้าฟรีดาวน์ อ่ะ คันนี้เป็นของเจ้าแล้ว